เพื่อนสนิทคนเดียวไม่สนดราม่า ดาวิกาไร้คนคบเปิดบ้านมิ้นต์ ชาลิดา ตัวติดเพื่อนไร้ plan แต่งทายาทโบนันซ่า สิบ ปีเป็นเพื่อนสนิทที่น่ารักกันเสมอสำหรับมิ้นต์ ชาลิดาและใหม่ดาวิกาที่อยู่ด้วยกันเกือบทุกโมเมนต์ของชีวิตอย่างล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของสาวมิ้นท์ปีนี้นอกจากใหม่จะไปร่วมทำบุญในวันดีๆของเพื่อนแล้วยังควักกระเป๋าเปย์หนักให้ของขวัญทำเอาสาวมิ้นท์กรี๊ดเลยโดยล่าสุดมิ้นท์ได้โพสต์ภาพที่ไปร่วมทำบุญที่วัดอรุณราชวรารามพร้อมด้วยคลิปที่ใหม่พาไปซื้อกระเป๋าในช็อปแบรนด์เนมชื่อดังที่เมื่อมิ้นท์เปิดออกดูเจ้าตัวถึงกับกรี๊ดถูกใจมากซึ่งมิ้นได้แคปชั่นว่าดีต่อใจเกินไปมุ้ยขอบคุณเพื่อนนะนะนะถ่ายซีรีส์หนักก็มาหาเขาแต่เช้าปอลอดาลิเปชาลิหนักมากแฮชแท็กรักนะเพราะที่ผ่านมากระแสข่าวใหม่ดาวิกานั้นมาแรงเสมออย่างในอดีตใหม่ออกมาเคลียร์โดดเดี่ยวไร้เพื่อนไม่มีใครครบเซงถูกชงให้ซดเกาเหลาชมพู่เซงถูกซดเกาเหลาชมพู่อารยายังไม่มีรูปคู่แต่รักและเคารพพี่สาวเสมอเมินถูกเมาไรเพื่อนไม่มีใครคบ บางทีคนรักกันก็ไม่ต้องประกาศว่าเรารักกันอยู่มันไม่จำเป็นไงเรารู้ว่าในใจเรารักและเคารพพี่สาวมันก็พอแล้วเราก็คุยกันในไลน์คุยกันเองคนชอบชงให้เราสองคนตีกันใช่นะแต่ว่าไม่ใช่พี่ชมคนเดียวนะมีหลายคนใหม่จะโดนหลายคนเพราะใหม่อาจจะไม่ได้สุงสิงกับใครใหม่ก็จะอยู่ของใหม่ทำงานของใหม่อยู่กับคุณแม่คนจะมองเฮ้ยใหม่ไม่มีเพื่อนหรอหรือไม่มีคนคบเธอหรอหรือเธอไม่คบใครมันจะเป็นประมาณนี้แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรเลยอย่างที่เราทำอะไรเราเชียร์พี่เราตลอดเอาจริงๆอย่างเรื่องไม่มีรูปคู่คนอาจจะคิดได้อันนี้เข้าใจแต่ใหม่อยากบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยแค่เราไม่ได้ถ่ายรูปเท่านั้นเองแต่บางทีใหม่ไม่ได้คิดมากเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะใหม่ยังรักและเคารพเหมือนเดิมพี่สาวยังเป็นที่หนึ่งในใจพรีเซนเตอร์ยี่สิบสามตัวไม่ได้นับนะยิ้มแต่ใหม่ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณที่ให้โอกาสใหม่เป็นส่วนหนึ่งแข่งกันหวานไหมกับใหม่เต๋อไม่หรอกค่ะคู่หนูสิบกว่าปีแล้วเป็นเหมือนเพื่อนแล้วค่ะภาพล่าสุดหลายคนแซวเหมือนพรีเวดดิ้งอ๋อก็เขาใหญ่อากาศดีมาเรื่องความรักกันบ้างข่าวว่าผู้เริ่มคุยเรื่อง plan แต่งงานแล้วเดี๋ยวสิยังยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะต้องคุยกับมิ้นก่อนยังไม่มีใครคุยกันมิ้นยังอยู่กับปัจจุบันว่าเราอยากทำงานการแต่งงานก็คือยังไม่มีการพูดกันกับใครเลยคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่มีพูดคุยกับมิ้นเลยคบมานานกี่ปีแล้วสิบปีค่ะมิ้นว่าเราก็โตเหมือนกันในช่วงที่คบกันแรกๆก็เหมือน puppy love พอมากลางๆก็ทุกคนต่างทำงานตอนนี้ก็ยิ่งโฟกัสหนักขึ้นเพราะมิ้นเรียนปริญญาโทอยู่ด้วยเวลาก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเขาเองก็โตขึ้นต้องบริหารอะไรที่หลากหลายมากขึ้นมุมมองเราก็จะโตขึ้นไปกันอีกแบบหนึ่งต้องปรับต้องจูนกันไปเรื่อยๆเพราะเราโตกันมาคนละรูปแบบเขาเป็นน้องเล็กมิ้นเป็นพี่สาวคนโตทุกวันนี้สิบปีก็ไม่ใช่ว่าเรารู้จักเขาไปทั้งหมดหรือเขารู้จักเราทั้งหมดยังมีเรื่องต้องปรับจูนกัน